โอ้ โอ้ น้องดีใจกับลูกโป่งใหญ่เลย โอ้ นี่ลูกโป่งของใครเจนปลัน นู่นแน่ลอยไปติดตัว ตอนนี้ปันปันได้ลูกโป่งมาใหม่ใช่ไหม ได้มาจากไหน
ที่มาฉลองวัดที่โรงเรียนปัน
ที่โรงเรียนมีงานฉลองวัด ก็ได้ปันได้เป็นเครื่องบินมาใช่ไหม ของน้องได้เป็นอะไร
เป็ด
กาบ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 
ติดกันแล้วตากับแม่มาบ้านเขาเปลี่ยน
โอ้
เขาปันใส
ใส่กว่าเหรอ เป็นรูปอะไรดูใกล้ดิ
เครื่องบิน
ดูใกล้พ่อดูใกล้ดิ ว้าวเป็นรูปเครื่องบิน นี่ อันนี้ตัวอะไร ตี้เหรอ
คิตตี้ที่หนูยิ้มหนูแย้มได้มายังไม่เป็ดที่ใส่
เหมือน ที่หนูยิ้มหนูแย้มใช่ไหม
นี่แมวนี่ก็แมว
แมวเหรอ อันนี้ก็คิตตี้เหรอ แมวดำเหรอ เออ น้องมานี่ น้องมา โอ้ เฮงดึงดึงดิ ดึงดึงโอ้ย ไปข้างนอก
สูงมาก
ข้างนอกค่ะ
ไปเล่นข้างนอกกันไหม
ตรงนี้ตรงนี้
ไปเล่นข้างนอกอะไรอ่ะเล่นตรงที่หนูจะ
ไม่เอาอยู่มันลอยขึ้นฟ้าไปเอาตรงนี้
อะไรตรงพื้นที่ของสีส้มไม่ได้เหรอ
ปันไปไหน
นี่นะจับพันอ่ะ
เกือบแล้วไหมล่ะ จับไม่ทันนี่ลอยไปเลยนะ
ให้ลูกบอลไปได้
โอ้เห็น ลูกโป่งนี่ชื่ออะไร
ฮะ
ชื่ออะไรนะ มีชื่อไหม
ฮะ
ชื่ออะไรนะ <laughs>
ไม่มี มีแต่เครื่องบิน
เครื่องบิน
ลูกโป่งเครื่องบิน ว้าว
ว้าว ไปเข้าบ้านกัน
แดดร้อน
นั่งแดดร้อนอย่าลอยอย่าฟันถือให้แน่นนะ เห็นไหม ถ้าหลุดไปนี่ไปเลยนะ
ว้าว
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 สูงจางชักลงมาดิชักธงเอออ่ะดึงลงมาดึงลงมา ว้าว ไปเข้าบ้านบ๊ายบายเพื่อนยัง บ๊ายบาย